สู้สุดชีวิตกับโจโฉ
สู้สุดชีวิต
สู้สุดชีวิต
สู้
สู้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  นี่คืออะไร
ทหารเทพสวรรค์ประธาน
สารเลว
หมู่บ้านหยางข้าย่อมมีเทพสวรรค์คุ้มครองตาหมิงข้าย่อมมีเทพสวรรค์คุ้มครอง
ดับคบเพลิงเข้าค่ายกล หากไม่ทำตามแผนต้องตายอย่างไม่สงสัยใส่หัวไปไปหาพ่อเจ้าที่กำแพงเมือง
พี่ฉือทู่ จงมีชีวิตรอด
หมู่บ้านหยาง
หัวหน้าเผ่า แบบนี้ใช้ได้หรือไม่
พยายามให้เต็มที่เถอะ
กลัวว่าพอฟ้าสว่างจะทำให้โจรโฉดกลัวไม่ได้
ทำสุดความสามารถ แล้วแต่ฟ้าจะลิขิต
ฝนตกหนักกองเพลิงต้านไม่ไหวแล้ว ข้าแซ่จางกินข้าวกับตระกูลหยางดื่มน้ำตระกูลหยางก็นับเป็นคนตระกูลหยางเอื้อใต้เท้าฝากลูกชายข้าด้วยเออ เออ
หมู่บ้านหยาง
โยนลูกไฟลงไปให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ลูกเดียว อาตัวต้านไว้ให้ได้
มาเท่าไหร่ก็ฆ่าเท่านั้นไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว แม่นางเจียจือ อาตัวแก้แค้นให้เจ้าแล้ว
กลับมารนหาที่ตายหรือ
ชีวิตเป็นของข้าแน่จริงก็เอาไปสิ พวกพี่น้องออกมากับเจ้าก็ไม่คิดจะรอดชีวิตกลับไป
หมู่บ้านหยาง
ชื่อทู่อย่าลืมนะ สหายคงเหลยบอกให้เจ้าไปเยี่ยมแม่เขาให้ได้
ชื่อทู่รับหอก
พี่ชาย
เชื่อทู่ เชื่อทู่
ชื่อทู่ ไม่ได้ตัวคนเดียว
ข้าบอกให้ท่านมีชีวิตรอดอย่างไรเล่า เชิญโทษข้าบอกให้ท่านมีชีวิตรอด ท่านยังเอาชนะข้าไม่ได้เลย เชิญโทษ เชิญโทษ ท่านฟื้นขึ้นมาสิ
หมู่บ้านหยาง
เตรียมรบ
กองทัพข้าได้รับคำสั่งให้จับกลุ่มโจรสลัดเพื่อกำจัดโจรสลัดที่มารุกราน เห็นหมู่บ้านเจ้าไฟไหม้ จึงตามไฟมา บังเอิญเจอพวกโจรสลัดจึงปราบพวกมันระหว่างทาง พวกเจ้ายังไม่รีบคำนับขอบพระคุณแม่ทัพใหญ่ของเราอีก พวกชาวบ้านสับปรับ
ผู้เฒ่าหยางจีเป็นหัวหน้าเผ่าให้หมู่บ้านนี้และเป็นหมอสมุนไพรไม่ทราบว่าท่านแม่ทัพเดินทางมาไกลขออภัยที่ไม่ได้ต้อนรับ โปรดอภัยด้วย
เอาดาบซิ่วชุนมาจากไหน
มีองครักษ์เสื้อแพรให้ข้ามา
หยุดนะ ในวังมีองครักษ์เสื้อแพรคนหนึ่ง เห็นเยียนอ๋องล้อมเมืองอิ่งเทียนไว้ จึงมีเจตนาร้าย ชิงตัวพระสนมเหมยไป พี่น้องที่อยู่ในวังของเขาถูกประหารจนสิ้น แม่นาง องครักษ์เสื้อแพรผู้นี้มีชื่อว่าชื่อทู่ เจ้ารู้จักหรือไม่
ไม่รู้จัก
ได้ยินคนในวังบอกว่าชื่อทู่แอบติดต่อกับพระสนมเหมยทหารที่ไล่ตามตลอดทางก็ถูกฆ่าไปไม่น้อย แม่นาง ชุดมัจฉาเหินนี้สะดุดตาเกินไป ซ่อนให้มิดจะดีกว่า
ช้าก่อน
พระสนม
ท่านแม่ทัพ ในเมื่อเขาลืมพระสนมเหมยไปแล้ว ข้าเองก็หมดห่วงแล้ว บนโลกนี้ ก็ไม่มีพระสนมเหมยแล้ว
รองแม่ทัพจดบันทึก พระสนมเหมยตายในเหตุจลาจล องครักษ์เสื้อแพรหายตัวไปไม่พบร่องรอย